อ่ะ วันนี้เราจะมา
ว่าได้ร่วมเป็นเจ้าภาพบุญสร้างศาลาโบสถ์วัดป่า
โอเค ที่ไหนครับ
ที่
สัก
สวนสัตว์
อีกหนึ่งเจ้าภาพนะ
ไม่ใช่ครับที่ป่าสักครับ
โอเคครับ โอ้โห ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วดู ว้าวว้าวพี่ออนิวอยู่นู่นนะพี่นนท์ ว้าว ว้าว
อ้าวรับพระไปด้วย
พี่นนท์พี่ออนิวอยู่ข้างล่าง
โมทนาบุญกับโยมด้วยเนาะ
ว้า ว
โยมพิษณุ
โอ้มีอะไรบ้างอ่ะดูดิ
นะแตกฉานและโยมสุภารัตน์
โอ้คนโคตรเยอะเลย คนดูตรงนู้นดิคนเยอะ
คนเยอะมากเลยเนาะ
โอ้ย
แม่อยู่ข้างล่าง โอ้ย ข้างล่างมีรถไฟ
ขอใส่นิดนึงนะ จากโยมพิษณุและคุณโยมสุภารัตน์นะทำบุญไว้อีก200 บาท
ว้าว
จะอนุโมทนาบุญแก่โยมด้วยได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพ
bye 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 แม่หน่อย bye bye แม่หน่อยครับ
สร้างศาลาโบสถ์ให้เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพที่21
bye bye แม่นะครับ
บ๊ายบาย
เอา21เจ้าภาพแล้ว
รอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ
พูดไปพูดมารับพรื
เก้อไม่เสียวเดี๋ยวพ่อเสียว <laughs> เกื้อเก่งว่ะไม่กลัวเลยนะ โอ้โหนี่ครับตอนนี้แม่รออยู่ข้างล่างครับ
พอเริ่มแน่นแล้วตอนนี้ยังไม่3 ทุ่มเลยโยม
เสื้ออะไรครับ
ป่าบอลป่าบอล
ป๋าบอลเหรอครับ
2 ทุ่ม
ป๋าบอลวัยรุ่นเหรอครับแม
52 นาทีใกล้แล้วใกล้
่
เฮ้ยปีนต้นไม้ปีนต้นไม้
แล้วจะ 3 ทุ่ม
โอ้ยมีต้นไม้ด้วย <laughs> ต้นไม้สูง
โยมใครยังไม่ได้ทำบุญแวะที่หน้าโบสถ์เด้อ
รุ่นด้านล่างมีเรือไวกิ้งด้วย เห็นไหม
แต่วี่แต่วันก็รีบมากันนะ
โอ้โห โอ้เรือไวกิ้งนะ
ตอนนี้กองบุญยังเปิดอยู่
ด้านบนก็จะตรงนู้นก็จะเป็น
นะ แต่วี่แต่วันก็รีบมาไหว้พระทำบุญกันเนอะแวะที่โบสถ์หลวงพ่อทศพลเลย
โบสถ์วัดป่าสักนะครับ แล้วก็ มีโรงลิเกอยู่ด้านนู้นนะครับ
ไหนลุงลิเก
มาแล้วครับ
นะ
น้องเกื้อน้องหนุนครับ
ไปเดินซื้อข้าวซื้อของอุดหนุน
มาเล่นชิงช้าสวรรค์งานวัด
แล้วก็พี่
พ่อค้าแม่ขายกันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมาทำบุญทำกุศลกัน
ป่าสักแล้วก็พี่ออนิวใช่ครับโอเค วันนี้มีใครมาบ้างครับ
มีพ่อหนู
ด้วย ก่อนจะไปชมมหรสพในง
พี่นิวพี่หนุน
ราคาอีกครับ
าน
แม่ยายยอม
ญาติโยมนั้นก็แวะทำบุญกับ
ราคาครับ
แม่ออย
วัดป่าสักสร้างที่หน้าอุโบสถไม่โยมเนาะ
โอเค สนุกไหมครับ รอบที่สองผ่านไปแล้วเบาโบกมือโบกมือยายอมหน่อยบอกไม่ยอม
เอาเจ้าของหมาก็มาแล้ว
ยาย อม ยายยอม
ยายอม น่า
โทษถามโยมเสื้อม่วง
กำลังใจ <laughs> รอบที่สองผ่านแล้วครับ โอ้นะครับด้านนี้ เป็นลานเบียร์นะครับ ลานเบียร์งานวัดป่าสักนะครับ ที่หนองตม วังบาดาล วงคล้องนะครับ ปี2568น่านพี่หนุ่นพี่อนิวไปแล้วบ๊ายบาย
อีกหนึ่งเจ้าภาพใช่ไหมเอาเดี๋ยวเขียนชื่อให้หน่อยเนาะโยม
ฮะ ไวกิ้งเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเรารอบต่อไป
จ้ะ จดชื่อจดนามสกุลทำบุญ
หนูก็ด้วย
โอ้ยกล้าหรือกล้าหรือ
ให้หน่อย
ก้า
เหรอ กล้าหรือเกลือกล้าเหรอ
กะว่าถ้า
โอ้โห
โยมไม่มารับคืนเนี่ยเดี๋ยว เขาจะเอาไปเลี้ยงอะไรโยมนะ โอ้น่าสงสารมากเลยโยมนะตัวน้อยนะโดนหมาใหญ่กัดนี่ น่าจะเจ็บโยม
รอบที่สาม
มาก็ เลี้ยงเหมือนกันนะ
พี่ออนิวพี่หนุนอยู่นู่นขึ้นไปแล้วเย้ แม่สนุกไหมครับ เฮ้ยรถไฟมาด้วยเฮ้ย
ที่ไหนโยมจากไหน
โอ้รถไฟมาด้วย bye bye หน่อย bye bye รถไฟหน่อย รถไฟหน่อย
ไปด้วย
เป็นแป้นไปเลยเป็นแป้น ไปมาแล้วไปแล้วโอ้ รถไฟผ่านด้วย
โยมบางออนคงมานะทำบุญไว้อีก
พูดยาวอ่ะ
โอ้
200 บาทเนาะ
ยาวไปถึงไหน
โอ้ยาวมากเลยรถไฟอ่ะ
โอ้ ไปนั่นตัวไหน ไม่ได้กู
มือ <laughs>